สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักมาพบมาเจอมาเจอตอนหัวค่ำอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่ทางทีม ลุงพลป้าแตนแล้วก็พร้อมทนายออกจากศาลวันนี้นะคะก็รู้สึกหน้าตายิ้มแย้มสดชื่นนะคะหลังให้สัมภาษณ์นะคะทางทีมทนายได้พูดสั้นๆว่ามีพยานที่ใกล้ชิดนะคะใกล้ชิดกับเหตุการณ์วันที่เด็กหายนะคะยืนยันว่าเด็กหายช่วงเวลาประมาณแปดโมงกว่าๆนะคะเพราะฉะนั้นการ ทำการสืบสวนสอบสวนมันจะย้อนแย้งกับในสำนวนแน่นอนเพราะในสำนวนบอกว่าหายเก้าโมงกว่าใช่ไหมคะทำให้ป้าแตนให้สัมภาษณ์เพียงสั้นๆเลยว่าวันนี้กลับบ้านกินอิ่มนอนหลับไม่ต้องพูดเยอะค่ะทุกคนเข้าใจแล้วก็หัวเราะนะคะโดยรายละเอียดต่างๆเนี้ยได้ฟังจากคุณทนายพร้อมๆกันอยู่แล้วนะคะช่วงเย็นวันนี้นะคะแม่หมอก็ไม่ขอเอามาออกซ้ำเพียงแต่นำเสนอแล้วก็แสดงความยินดีกับ นะคะกับทางลุงพลป้าแตนและทีมทนายและทั้ง เอฟ ซี ที่คอยให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็รอวันพรุ่งนี้ต่อนะคะถ้าไม่จบก็อีกวันหนึ่งหรือถ้าไม่จบอาจจะเป็นถึงปลายปีไม่จบก็ต้องปีหน้าเหมือนเดิมค่ะแต่เรายังคงให้กำลังใจกันอยู่นะคะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะแม้ครูปรีชาไม่ได้บอกไว้ความจริงก็คือความจริงใครๆก็รู้ค่ะเราต้องทำความจริงให้ประจักษ์ให้โลกเห็นว่าความยุติธรรม หาได้มีได้ในสังคมเล็กๆใบนี้นะคะณเมืองมุกดาหารค่ะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะฟังเพลงป้าแตนดีกว่าค่ะ
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ทีก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความร รักให้เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอให้ได้บอกรักษาใจน้องได้บอกแค่สิ่งเดียวที่